ครับทางการแสดงและการบรรเลงดนตรีปี่พาทย์และการแสดง ก็ กราบเรียนกำหนดการเพื่อทราบร่วมกันนะครับว่า จะมีช่วงเวลา ในการประโคม การแสดงไปจนถึงเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับหลังจาก 12 นาฬิกาแล้วจะขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีการ โดยจะมีพิธีการต่างๆต่อเนื่องเป็นลำดับไปนะครับตั้งแต่ 12 นาฬิกา ซึ่ง ก็จะได้มีพิธี นับตั้งแต่ พิธี สวด มาติกาบังสุกุล พิธีแสดงพระธรรมเทศนา พิธีสวดศาสตรพจน์ นะครับจนถึงเวลา 15:30 น.ซึ่งเป็นเวลาพระราชทานเพลิงตามหมายกำหนดการ สำหรับในพิธีพระราชทานเพลิงนั้นก่อนที่จะมีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิง ก็จะมีการอัญเชิญผ้าบังสุกุลพระราชทาน ผ้า บังสุกุลประทาน ของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และ พระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์ และที่สำคัญก็คือในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชนะครับก็จะได้อัญเชิญผ้าบังสุกุลนั้นทอดถวาย ซึ่งจะประกอบด้วย ผ้าบังสุกุลพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
One two check one check two
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
one two เนี่ย One two
นะครับ
check one check two one two
ผ้าบังสุกุล
ได้นะครับ
ประทานของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ผ้าบังสุกุลประทานของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ผ้าบังสุกุลประทานในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ และ ผ้าบังสุกุลประทานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น กับผมขอเวลา 5 นาทีนะครับก่อนที่จะจบ การกราบเรียนในช่วงนี้เพื่อให้ทางวงดนตรีปี่พาทย์ และการแสดงได้ทำหน้าที่บูชาคุณหลวงพ่อสืบไป ก็จะขอเวลา สัก 5 นาทีเพื่อกราบเรียนเรื่องสำคัญ2เรื่อง เรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งก็คือ การบำเพ็ญกุศล ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อของเราในวันนี้ เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูบูชาและสามัคคี ของพุทธบริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต พูดง่ายๆก็คือเป็นการแสดงออกซึ่งความสามัคคี ของพุทธบริษัททั้งฝ่ายพระภิกษุสามเณรและญาติโยม ได้รับทราบจากพระเดชพระคุณพระธรรมวิมลโมลี พระคุณท่านพงศรอสิยาโนปริญญาธรรม9ประโยคดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ องค์เจ้าคณะภาค16องค์ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพัฒนารามพระอารามหลวง ศิษย์ของหลวงพ่อแล้วก็เป็นประธานดำเนินงานร่วมกับคณะสงฆ์หลายรูป มี พระคุณท่านท่านพระครูวิสุทธิวุฒิคุณเป็นต้น หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่างานศพ พลาดไม่ได้ นะงานศพนั้นต้องทำให้ดีที่สุด ต้องทำให้ดีที่สุด เพราะงานศพเป็นงานที่แก้ตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่เห็นงดงามอยู่ในขณะนี้ มิใช่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของความตั้งใจเป็นเรื่องของความเต็มใจ เป็นเรื่องของความสมัครสมานน้ำจิตน้ำใจของทุกฝ่าย เมรุเก้ายอดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเครื่องบูชาพระสังฆคุณ ดอกไม้เครื่องสักการะบูชาประดับประดาทั้งหลาย ได้สนทนากับท่านพระครูวิสุทธิวุฒิคุณว่า คณะลูกศิษย์ลูกหาได้ ระดม ความศรัทธาความรักความสามัคคีกันจัดเมื่อคืนนี้เพื่อให้สวยสดงดงามเหมาะสมที่สุด นะประดับประดาด้วยดอกไม้เพื่อบูชาพระคุณ อันผู้ใดใครมีคุณแก่ตนนั้น ต้องตอบแทนพระคุณท่านจนกว่าจะอาสัน แม้นไม่มีสิ่งใดจะให้ปัน ก็จงมันกตัญญูบูชาพระคุณ นะครับนี่เป็นเครื่องดอกไม้บูชาคุณ อันดอกไม้ที่รายล้อม เข้าโอบอ้อมให้อุ่นใจ ด้วยรักด้วยอาลัย ด้วยสายใยที่ผูกพัน ดอกไม้ทุกๆดอก คือสิ่งบอกงานสร้างสรรค์ พระคุณนับอนันต์ หลวงพ่อท่านสร้างสรรค์มา ดอกไม้ตระการทุกแห่งหน ลูกศิษย์ทุกคนคะนึงหา แต่ละดอกคือเหรียญตรา ประกาศค่าคุณความดี หรือกล่าวอีกนัยยะหนึ่ง หลวงพ่อผู้ซึ่งเราทั้งหลาย ถวายเกียรติ ว่าหลวงพ่อเป็นพระผู้มีแต่ให้ หลวงพ่อผู้มีใจเมตตา หลวงพ่อผู้เสียสละ หลวงพ่อผู้เป็นพระของประชาชน หลวงพ่อผู้มากบารมี หลวงพ่อผู้เป็นพระดีศรีสุราษฎร์ ผมได้ไปอ่านเจอ คำถวายเกียรติธรรมแก่หลวงพ่ออีกประโยคหนึ่ง ประทับใจเหลือเกิน พระเถระรูปหนึ่งได้บูชาหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเป็นพระผู้สนองพุทธประสงค์ และพระราชประสงค์ได้อย่างสมบูรณ์ คำนี้ยิ่งใหญ่นะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมวิมลโมลี ได้เมตตาสนทนาว่า พระที่สนองพุทธประสงค์ ก็คือพระ ที่เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในสังฆคุณ9ประการ สังฆคุณ9ประการที่มีอยู่ในตัวหลวงพ่อ ก็คือหนึ่งท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีที่โสภา มัชฌิมาปฏิปทามาตรฐาน นี่ สองหลวงพ่อเป็นผู้ปฏิบัติตรงดำรงค่า ไร้มายาสาไถให้เสียหาย สามหลวงพ่อเป็นผู้ปฏิบัติได้ถูกทาง ไม่เหินห่างออกนอกลู่อยู่ให้เห็น สี่ หลวงพ่อปฏิบัติได้สมควรนัก เป็นที่รักนับถือให้สุขสันต์ ห้า หลวงพ่อเป็นอาหุเนยโยควรแก่การรับสักการะ ด้วยของอาหุนะอันเหมาะสม หก หลวงพ่อปาหุเนยโยควรแก่การน้อมต้อนรับในทุกสรรพสถานสโมสร เจ็ด ทักขินโยท่านควรแก่การรับทักษิณาทานเพื่อส่งผ่านบุญกุศลพิสุทธิ์ใส แก่บรรดาผู้ล่วงลับดับชีพไปให้สุขในสัมปรายภพมิเว้นวาย 8หลวงพ่อท่านเป็นอัญชลิกรณีโย ควรแก่การกระทำอัญชลีเสริมบุญญาราศีปฏิคาหก และ9อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ หลวงพ่อเป็นเนื้อนาบุญบริสุทธิ์ เป็นอนุตตรบุญญเขตวิเศษสงฆ์ นี่คือสังฆคุณ9ของหลวงพ่อ นี่คือคำตอบว่าทำไมจึงบอกว่าหลวงพ่อทำตามพุทธประสงค์ ทำตามพุทธประสงค์ก็คือสังฆคุณเก้า และนี่คือที่มาของเมนเก้ายอด ทำไมต้องอัญเชิญเมนเก้ายอดมารองรับสังขารของพระเทพพัฒนาภรณ์ เพราะว่าเมนเก้ายอด เป็นนิมิตหมายแห่งสังฆคุณเก้า นับตั้งแต่สุปฏิปันโนไปจนถึงอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ แปลบาลีไม่ออกผมก็บอกเป็นคำกลอนไปเลย หลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมวิมลโมลียังบอกว่านอกจาก หลวงอาจารย์ จะทำตามพุทธประสงค์แล้ว หลวงพ่อยังเป็นพระที่ทำตามพระราชประสงค์ เรื่องนี้สำคัญมาก พระสงฆ์ในปัจจุบัน ขอประทานอนุญาตกล่าวเรื่องนี้ ไม่ได้มีเจตนาจะไปล่วงเกินพระคุณเจ้า ในปัจจุบันเป็นสถานการณ์วิกฤตของ สังฆมณฑล พระสงฆ์ต้องถือโอกาสอันวิกฤตเป็น โอกาสที่จะประกาศความเป็นสงฆ์ เป็นสงฆ์ที่สนองพระราชประสงค์ สงฆ์ที่สนองพระราชประสงค์นั้นสมเด็จพระสังฆราช ประทานพระโอวาทไว้ที่พุทธมณฑล1 เดือนที่ผ่านมานี้ ส่งสัญญาณแก่พระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล ให้สนองพระเดชพระคุณสนองพระราชประสงค์ พระราชประสงค์ก็คือความประสงค์ของพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินนั้นเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ผู้ยอยกพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์นั้นเป็นองค์พุทธมามกะ ผู้นับถือว่าพระรัตนตรัยเป็นของพระองค์ พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินนี้ ทุกพระองค์ ทรงเป็นสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก่อนแต่สมัยรัชกาลที่สี่